มีหอยหลอดด้วย
หอยหลอดหอยหลอดก็มีวิวบ้านเฮา
อืม เริ่มคิดถึงอาหารทะเลก็ต้องจัดละ
กุ้งร่อนแรกเจ้า
ว้าว
มันจะได้ความหอมนะให้เบียร์ย่างเตาถ่านนะ
หมึกย่างมาแล้ว สวยพร้อมกับ
ปูไข่จ้า
ปูไข่นะครับ สวัสดีบรรยากาศใกล้เย็นแล้วนะครับ ก็ท้องลงมาหาของกินกัน มืดฟ้ามัวฝนเนาะทักทายคนนี้สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้ายามแลงมืดฟ้ามัวฝนวันนี้ได้บรรยากาศมากๆเลยกับเมนู
ครับ อะไรเฮ้ย
หมากระทุ หมูกระทะ
หมูกระทะใช่ไหมอยากกินใช่ไหมครับ
<laughs> หมูกระทะร้านนี้ดังนะเจ้าอันนี้เรามาสี่โมงเย็นนะเปิ้นเปิดเจ้าเนาะ
ครับ
สี่โมงเย็นถึงประมาณ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มเลยนะเจ้า
ครับ
ถ้าห้าหกโมงนี่นะคนจะเต็มร้านเลยเราต้องมาก่อนพี่เบียร์จะได้ดูตั้งรีวิวเจ้าไป
ขอบอกว่ามาเจ้าแรกเลยนะเรานะ
กินกัน เจ้าแรกเจ้าแรก
ครับ
แอลก่อน
ที่เห็นโล่งนี้ไม่ใช่เลยนะพอดีเรามาเจ้าแรกนะดูหลักฐานคาตาครับสี่โมงเพิ่งเปิดนะครับเนี่ย ก็ ไม่ได้มานานและอยากกินครับก็ขออนุญาตมา รีวิวให้ได้รับชมนะเผื่อใครผ่านมาเชียงใหม่หรืออยู่เชียงใหม่มากินก็ได้ครับ
นี่ ราคาราคาช่วงนี้ก็จะ ร้อยเก้าสิบเก้าถ้าทะเลตัวก็สองเก้าเก้าจัดนักก็วันนี้จัดนักก็
ตอนนี้ก็
จัดนักเลยเนาะทะเลเนาะ
แล้วแต่ครับแล้วแต่คุณเองเลย
เอากุ้งเผาอย่างตัวเนาะมีกุ้งมีหอยทุกอย่างเลยเจ้ามากินทันทีเนาะ
ครับ สองเก้าเก้า
นี่ใครไปไปกินทะเลก็ราคานี้ได้เลยราคาน่ารักมากแต่น้ำจิ้มแซ่บอร่อยขนาดเจ้า
ครับ
ไปดูข้างในก่อน
อ่ะ เอาใจสายหมูกระทะนะครับมีทั้งทะเลด้วย
สองคน
อ่ะมาดูวัตถุดิบก่อน
ว้าวดู
อืมสามชั้นนะครับ
สามชั้นคอหมูนะเจ้า
ครับ
ไส้ก็มีเนื้อนี่หมูนุ่ม ป่า
มีไส้มี
เครื่องในต่างๆหมึกดอง
เครื่องโซนเครื่องในนะ หมึกกรอบโซนของทะเลอ่ะฝั่งนู้นมีอะไรบ้าง
นะมาดูกันนี่โซนหมูกระทะ
ครับ
นี่จะเป็นหมูมากงาเจ้านี่ ก็จะสะอาดสะอ้านนะ
ครับ
อย่างดีที่เบียร์หันหลัง
โซนหมาล่าก็มี
อันนี้เพิ่นจะค่อยๆทยอยเอาของออกมา
หมักแบบหมาล่า ครับ
โซนของกินเล่นไปที่
ครับ
ผลมงผลไม้ของหวานจ้า เพียบเลยนี่
ครับ
รับประกันความสะอาดดู
โอ้ของหวานก็มีนะครับเนี่ย
แมน
อืมพี่ทิพย์ชอบกินทองหยิบทองหยอดซะด้วย
ยังชอบกินวุ้นนะ
ครับ
เอาถอยไปของกับแก้มของกับแก้มน้ำชามีฟอง
โอ้ซูชิก็มี
นี่ก็มีปูอัดอย่างดีเลยนะปูอัด
โอ้โหครับ
นี่ใกล้บ้านสารปีนี่เอง ของทอดนะเจ้ามาละน้ำจิ้มแซ่บๆเลย
ครับ
เจ้าแรกเปิดเลยเนาะครับวันนี้มีใครมาจ้ะเนาะ
เจ้าแรกมาเลย
<laughs> นี่ เมนูยำ เป็นยำของทอด กินทุกอย่างเลยเนาะเป็นน้องวันนี้นะ
ครับ
นี่ของทอดต่างๆ
ครับ
โอ้ขนมจีบก็มี
ขนมจีบนะครับ
เจ้า ใครที่ชอบกินหลากหลายเมนูมาได้เลยมีน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วนะเจ้าแล้วก็น้ำจิ้มสามรส
น้ำจิ้มสุกี้
น้ำจิ้มสุกี้โอ้อีเลย
ว้าวต้องโดนต้องโดนนะ
อืมแน่ อันนี้มากินมารีวิวนี่เราไม่ได้จ้างเนอะเราชอบร้านไหนติดลำลำก็จะไปรีวิวให้นะเจ้า
ไม่ได้มากินนานนานละ
แน่
ครับ
ใครมีร้านลำลำแนะนำก็ตักมาได้เลยนี่ สามรสเข้มข้นเข้มข้น แน่ นานแล้วนะไม่ได้มาเบียร์สมัยก่อนคนหนักมากนี่
ครับ
สดมากมีหลายชนิดนะนี่มีคอดตัวเบียร์
โอ้
ห่อหมูกิน
ผักนี่อร่อยนะเอาเอาเอาครับ
จ้าผักคอดผักคอดผักเนี่ยผักกำปืนต้นหอมโอ้โหอันนี้สดใหม่เลยเรามาเปิด
แต่แช่น้ำแข็งเพื่อความสด ครับ
เปิดพิธีเลยนะวันนี้แล้วก็มี
เปิดบินเปิดบิน
ผักชีใบเลื่อยโอ้ผักดีๆทั้งนั้นเลยเจ้า
ครับ
มีเห็ดมีเส้นโอ้ที่สำคัญทะเลมาที่ร้านทะเล
อ่ะดูโซนทะเลหน่อย
บุฟเฟ่ทะเลเท่านั้นอันนี้จะเป็นอะไรนะกุ้ง
ครับ
ปิ้งแล้วก็กินได้เลยนี่
ครับ
ว้าว
วันนี้ออกใจจะกินทะเลด้วยไหม
ทะเลทะเลเบียร์มาทั้งทีมารีวิวทั้งทีต้องจัดนักเจ้า
อ่ะวันนี้บอกว่าอยากกินทะเลก็จัดไปครับ
อันนี้กุ้งขาว เดี๋ยวเรามาตักกันนะเจ้าเอาปิดไว้ก่อนจะได้สดๆกุ้ง
อ่ะปิดก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวฝูงบินต่ำจะมาโอ้
ก้ามกรามเนาะ
ครับ
นี่ อู
อืม
้ กุ้งก้ามกราม
ครับ
สดๆตัวใหญ่ๆเลยไส้กำลังดีเจ้า นี
เราต้องรีบมาก่อนที่คนจะเลิกงานแล้วมากินกันเนาะ
่ แม่เดี๋ยวเปิดจะมีความบันเทิง
ใช่
เปิดเพลงเบาๆ
ขอเจ้าแรกเลยอ่ะมีอะไรโอ้มีปูด้วย ว้าวครับ
ปู หอยเจ้าหอยหอยต่างๆหอยหวานโอ้
โอ้ มีหอยหลอดด้วย
หอยหลอดหอยหลอดก็มีอยู่บ้านเราก็ได้กินหอยหลอด
อืม ได้กินหอยหลอดด้วยนะ
ว้าวอันนี้เป็นเครื่องในนะผ้าขี้ริ้วเนาะ
ครับ
ต่างๆปลาหมึกแซลมอนเบีย
โอ้วัตถุดิบเขาทำดีนะเนี่ย
แม่น
หลากหลายมากครับอืม แซลมอนก็มี นะครับ
แมงกะพรุนปลาหมึกเจ้าปลาหมึกหมึกหลายหมึกเลยหมึกเป็นตัวก็มี
ครับ
นี่ มาแอลเจียงใหม่ก็แม่มาได้เจ้าไปเดี๋ยวเราไปตักอาหารนั่งโต๊ะกันเลย
ได้เลยอ่ะ
เจ้า
ครับ
แมลงวันนี่มันต้องกลัวนะ
<laughs>
รับประกันความสะอาดมีหน้ามือเลยนะรวมน้ำรวมไอติม
น้ำดื่ม
ส้มน้ำฝรั่งเก๊กฮวยเบียร์อย่างน้ำเก๊กฮวยบอก
วันนี้เอาเก้งฮวยแล้วกันนะ
น้ำส้มก็มีเจ้าแล้วโอ้น้ำอัดลมตัวเจ้า
ครับ
รวมน้ำตัวนะ กินพอดีพอดีนะเจ้าเดี๋ยวจะโดนปั๊บน้ำแข็ง โอ้เป็นแยกโซนสะอาดสะอ้านดีเนอะเบนเนอร์เอาละเดี๋ยวเราต้อง
ใช่
ค่อยๆตักทีละอย่างเนาะ
วันนี้อยากกินครับก็เลยจัดนะครับ
เพื่อใครที่แบบมาเจียงใหม่มาหู้จะกินหมูกระทะร้านไหนโล่งๆสบายๆแบบนี้นะอำเภอเมืองเจียงใหม่เลยเจ้าอยู่โซนอำเภอสารภีตรงข้ามไทยพัสดุเลย
ครับ
หาไปยาก จี พี เอส มาก็ถึงเปิดเจ้าตัวที่สำคัญ อืมของหวาน
ถนนเชียงใหม่ลำปางเนาะ
จ้าไอติมไอติม
อ่ะของหวาน ไอติมก็มีนะ
นี่ ไอติมเดี๋ยวคนมาเยอะก็จะทยอยเติมของเนาะ
ครับ
นี่
นี่แหละ
ราคา
รีบมารีวิวก่อนคนจะเข้าร้าน
ย่อมเยา ไปค่ะเดี๋ยวไปตักของแล้วไปรอที่โต๊ะกับเจ้า
ครับอ่ะนั่งโซนไหนดีเนาะมีให้เลือกครับ ก็อาจจะแปลกตานิดนึงนะครับเพราะว่าเรามาเจ้าแรกโอ้ผักผัก
นี่ก็จะ เดี๋ยวเขาได้กินละพักที่เป็นปลูกนี่พัก พักที่คืออย่างก็แม่ ข้างหลังนี่พักอย่างนะ นี่โมเตอร์เคส โอ
watercress
้
ผัก watercress
ในร้านมีให้กิน ว้าว เราก็นั่งจ้องนั่งในเลย watercress เบียร์มีให้จิ้ม
ครับ
เดี๋ยวเอ๊จะไปตักของก่อนมานั่งปิ้งย่างกินโชว์ยั่วๆกันเนาะ
ใช่ ดูน้องเขาเก็บผักหน่อยครับ
ขอดู
ผักนี้คือผัก watercress นะคะ ผักสลัด watercress มีประโยชน์มากเลยค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เอาไปทำต้มจืด แบบว่าหมูสับอย่างเงี้ยก็อร่อย แล้วก็ไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยค่ะ แล้วก็ลวกกินกับหมูกระทะอร่อย
อ๋อ โอ
กินส้ดๆก็ได้ค่ะประโยชน์ค่ะ
กินสดๆก็ได้ ครับอันนี้คือเก็บไปไว้ที่ร้านแล้วเนาะ
เจ้า
ครับปกติน้องชอบกินไหมครับเนี่ย
กินทุกวันค่ะ
กินทุกวันเลย <laughs> โอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะวัตถุดิบแรกที่คุณเย่งเลือกนั่นก็คือกุ้งก้ามกราม
กุ้งกำกามจะเอาเบาๆนะเดี๋ยวจะอิ่มกินแบบมดเดี๋ยวโดนปั๊บนะเจ้า
ครับ
กินพอดีพอดีนะจ๊ะเดี๋ยวเราเอาเตาแบบ ย่าง ย่างทะเลเฉยเลยเอาเนี่ยโอ้เนี่ยหม้อขนาด
อืม
แรกเดียว
อยู่เชียงใหม่ก็ได้กินทะเลนะ ปูขาวด้วยปูขาวด้วย
เอากะไปลวกเนาะ
ครับอันนี้กินลวกกินกับน้ำจิ้มสามรสนะน่าจะเด็ดครับ
อืม อือหือตักกินให้เสี่ยงหน่อยเบนเนอร์
ครับ
นี่หัวใครมาก
ท้องลงแล้วครับ
ใครมากหัวก็เอาหัวไปตัว ใครบ่มากหัวก็เป็นเอาตัดหัวออกเรียบร้อยแล้ว
อืมคุณเอี้ยงจัดปูมาด้วยครับนะ
จ้าอันนี้สายทะเลพอแล้วนะหอยเราก็บอกให้ชอบ
ครับ
นี
แล้วก็หมึกด้วยโอ้โห
่หมึกสักตัวโอเคเดี๋ยวเราไปตักผักตักหมูกันเจ้าไปนั่งโต๊ะกัน
ใช่แล้ว
แหมมาก่อนได้เปรียบเด้อ
ครับ
สี่โมงก็เปิดละสมัยก่อนก็เปิดห้าโมงเนาะ
ตอนนี้สี่โมงก็ได้กินหมูกระทะละ เตาย่างเรามาแล้วนะครับแล้วก็ของเริ่มเต็มโต๊ะแล้วเดี๋ยวจะมากินด้วยกันนะครับ อืม ครับ ปูอัดก็มีตักมาเรียบร้อยแล้วครับอืมเน้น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 
เบียร์ทิพย์ดู กับแก้มเขาจะเกะเอาเฉพาะที่เขาชอบกินเนาะเบียร์เนาะ
ครับ
นี่เพิ่มเตาค่ะ
ใช่เตามีแล้วนะครับ
เพิ่มเตาเพิ่มอีกนิดนึงไม่แพงหลักสิบ ตามป้ายเลยแกะปูก่อน
ย่างปูย่างกุ้งก่อนเริ่มคิดถึงอาหารทะเลก็ต้องจัดละ
อ่า
อื ม สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับ
เจ้าอันนี้ก็จะย่างสามชั้น
จุกๆเลย อ่ะ
สามจันนะของโปรด
โซนสามชั้น
คนตุ้ยอย่างเรา
นะครับ
มีหลากหลายส้มตำก็มีไปที่เตียวไปเตียวมาก็เจอของกินติ๊กๆแกะๆโอ้ใครมีลูกก็คือมีของกินให้เด็กๆเยอะเลยเนาะ
ครับ ใช่ ครับ
อ่า โทษโทษโทษถามจันก่อนละกัน
โอ้ <laughs>
จะได้บัตติดกระทะอันนี้เตาถ่านนะคะ
เตาถ่านนี่ไฟแรงมากเลยเนาะครับ
ไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะ มันจะได้ความหอมนะให้เบียร์ย่างเตาถ่านนะ
ใช่แล้ว
ว้าว ใครชิวอยู่บ้านหิวข้าวสี่โมงแรงก็มาได้ละ เปิดเปิดเจ้าเจ้า
ครับ
อ่าเด็กย่างหอมๆเหลืองๆยั่วๆกันเจ้า หอม
ใส่ผักเข้าไป
อืมสายผักอย่างเรา นี่มีตึงผักชีผักชีใบเลื่อยปะทุเฮ็ด เปิงใจเนี่ยผักซดผักคอดเอาหอหมูกินนะเบีย
ครับ
หายากนะ เดี๋ยวลองริมลองจิ้มฮักนี่ก่อนที่สาวงามเก็บเมื่อกี้ ลวกกะลำซดกะลำอย่า
ครับ
ผักเนี่ย
ลวกสักหน่อยเนาะ
ลวกๆหน่อย เน้นหมูกับทะเลนะจ๊ะ
อืม
ออปชั่นไม่เน้น
<laughs>
เปลืองซ้อม
ตอนปิ้งย่างนี่ต้องดูดีๆนะครับ อืมหอมเหลือเกิน
หอมก็ กุ้งย่าง
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้ง สองเก้าเก้าก็อิ่มได้รวมรวมเครื่องดื่มแล้วนะจ๊ะ
อือหือ
ยั่ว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 ยามเย็นจ้า
หมูของเรา ครับ
มาละลูกค้า
มาแล้วลูกค้าเริ่มเข้าร้านมาแล้วครับ
อันนี้หมูก็เหลืองแล้วนะจ๊ะได้กลิ่นโวยขนาดเดียวมามาโซนกุ้งนะ
ใช่ อ่ะ มาโซนกุ้งบ้างครับ
ว้าว
อือหื อ ครับ
เอาละนะอันนี้สุกละ
โอ
ฟังนะ
้
ถ่านเพิ่นแห้ง
ใช่
อ่ะจ้ะ ยั่วยั่วยามเย็น อาหารทะเล บ้านเฮา เมืองเหนือบ้านเฮาเจ้า
มาได้เวลากินแล้วนะครับ
น้ำจิ้มของเฮาก็จะเพิ่มสามรสเข้าไปหน่อย
ครับ สูตรนี้ยังจะประมาณนี้เนาะ
อืม
อืม
วัดโทษนะเบีย
ครับ โอ้โห
เหลืองน่ากินมากมันมันปิ้งทานมันจะหอมมาเบียนี่
ปิ้งถ่านจะได้บรรยากาศแล้วก็มันความอร่อยมันจะเต็มสิบเลยครับ
หอมเข้าตัวเลยนะ
เป็นเมื่อเอ่ย
อื ม อืม
กินกับผัก
อืม
ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวใจเย็น <laughs> เคี้ยวก่อน
ตาหมกอ่ะ
อร่อยแน่นอนอย่างนี้นะ
น้ำจิ้มร้อนเหมือนเดิม
ครับ
อืม ยั่วๆอืม
นี่ดูใกล้ดูใกล้ครับ โอ้โห
มันมีทั้งหมูหมักแล้วก็บะหมัก
ครับ
โอ้
อ่านี่คือโซนหมูก่อนนะครับเดี๋ยวจะกินโซนทะเลบ้าง
อืม กินเนื้อ
เข้าไหมเข้ากันดี
มันมีรสชาติมีกินนิดหน่อย
อืม
texture เคี้ยวหยาบๆหน่อย นี่ลำก่อน นี่ลวกนิดนึงน่าจะอร่อย
อ๋อ
อะไรที่กินไปกันเจ้าตั้งกล้องเสียหลัง
ครับ
ร้านก็หลากหลายขนาดของกินก็หลากหลาย ชิมแล้ว ออเดอร์ กินข้าวเต็มพอจะกินหวานเนาะ
ช่วยทีมงานเนาะ หมึกย่างมาแล้วราดน้ำจิ้มสามรส้
โอ อีกเลยเนาะเบนเนาะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
สามรสสามรสลำเนอะร้านนี้นะอาจ้าหมึกย่าง
ครับ ว้าว อ่ะยั่วยั่วยั่วครับ
อืม น้ำจิ้มแซ่บ
น้ำจิ้มโดนใจ
อืม อือหือ อืมเหลือพี่ทิพย์ตัว ว้าวผมจะแกะกุ้งรอจ้ะ
มาได้เวลากุ้งแล้วครับอือหือคุณยังแกะเรียบร้อยแล้วเนาะ
จุ้งจุ้ง กุ้งร่อนแรกเจ้า
ว้าว
อันนี้รวมกุ้งขาวแต่นะ
ครับ
ลาดอีเลย อืมอีเลยจ้า ก้ามกรามกับกุ้งขาว
ครับ
ไซส์พอดีพอดีนะเจ้า เพราะว่าราคานี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วอู้
แกะเรียบร้อยกิน
เด้ง
ครับ
อืม อืม
นี่
ยั่วยั่วยั่วนี่
ครับ
เด้งดึงๆเลย อืมเอามาแถมแถวด้วย
ได้เลยกินหมดแน่นอน
ใส่กุ้งก็มา อืม
เดี๋ยวกินข้าวต้องกินหวานเนาะตบท้ายด้วยของหวานครับ
เจ้า
อือหือเซตแรกกุ้งผ่านไปต่อไปเซตที่สองสวยๆพร้อมกับ
ปูไข่จ้า
ปูไข่นะครับอื
ว้าว
ม
โทษใครใต้ใครว่าเบีย โอ้ยังได้กินนี่
โอ้โอ้ใจเย็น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 
เอามือเนี่ยเนาะสมาภัยแล้วโทษเนี่ยมัน
<laughs> มืออะไรกัน
ไข่เต้นๆนะอืม
ครับ
อืมกำให้หน่อย
กุ้งเสร็จก็ต้องเป็นปูนะครับ
มันติดแน่นเหลือเกินอะ ยั่วๆเลยจ้า
ครับยั่วๆยั่วๆครับอืม
ไข่ปู
อืม
ยกให้อันดับหนึ่งนี่จัดมาสองจานก่อนกลับบ้านไปเถอะ
ใช่อ่ะ
อื
เส้นนี้สวยเนาะ
มเจ้า
ครับกินด้วยกันเรื่อย
จุกๆเน้นกุ้งแล้วกันนะวันนี้หมูบะเน้น
ๆครับ อ่ะเซตสุดท้ายของเราครับขอหมูหมักอีกสักชุดแล้วก็กุ้งเนาะ
อือหือ
ตรงนี้ยังได้อ่าของหวานแล้วก็ผลไม้แล้วนะครับอือหือ
ตามที่เราชอบกินนะเจ้า
ครับ
จะได้บะเหลือ ไอติม คุ้มขนาดเจ้าไปที่
ครับ
ไข่เลิกงานยามเย็นเนาะ มาแอลมากินได้นะเจ้า
ครับ
ร้านนี้ครบครันจริงๆนะ
ครับ
มีทั้งของคาวของหวานนะเครื่องดื่มน้ำแข็งหมูทะเล
อันนี้คือ
อืม
ตั้งใจจะมากินนะไม่ไม่ใช่อ่าได้แค่รีวิวเลยเนาะครับเราอยากมากินก็เลย
อืม
จัดเต็มเผื่อเพื่อนๆสนใจได้ผ่านมาร้านนี้นะครับ
ใช่
ว้าว
ไปมาได้เจ้า
อ่ะ
ห่างกันในเมืองประมาณยี่สิบนาทีเองเจ้าบอกไก่อืม
ครับ
ของหวานก็เลิศ ลองมากินกันดูนะเจ้า ลูกค้าเริ่มมาแล้วเจ้า
ทิ้งท้ายกับบรรยากาศฝนตกแดดออกนะครับ